สวัสดีอีกครั้งนะครับทุกคน อยู่กับผม วาย วี ไล ก็หายไปห่างไปหาย <laughs> ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าในช่วงนั้นผมเนี่ยไม่มีงานนะครับ แต่ตอนนี้ผมมีงานแล้ว พอมีงานแล้วมันก็ติดติดงานหนักมากนะครับ แต่วันนี้เรา จะมารีวิวตัว รถของเรานะครับ ว่าหลังจากที่ห่างหายไปนานเนี่ยเราได้อะไรกลับมาใหม่บ้างนะครับ สิ่งแรกที่ทุกคนจะเห็นเลยนะคือแฮนด์นะครับ ตัวแฮนด์รถเนี่ยเป็นตัวทรงเอเป้นะครับ สูง สิบสาม นิ้ว นะครับ จากเดิมเนี่ยผมใช้เป็น T-bar นะครับ พอที่เป็น T-bar เนี่ยมันจะมีสูง สิบสอง นิ้ว ซึ่งมันห่างกันแค่นิดเดียวเองนะครับ อันนี้ก็มาเปลี่ยนใหม่นะครับ สูงไม่มากครับ แล้วก็ไม่เมื่อยด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปก็จะเป็น กระเป๋านะฮะ กระเป๋าตัวนี้เป็นกระเป๋าทรง clubstyle ที่เป็นแบบ เออ เขาเรียกไงอ่ะ เป็นแบบผ้าครับ ข้างในจะเป็นสีส้มๆ กันน้ำนิดนึงนะครับ ไม่ได้กันน้ำทั้งหมด ตัวนี้ได้มา หนึ่งพันห้าร้อย บาทมือสองนะครับ จากพี่ที่รู้จักนะครับ ไว้ใส่ฮาร์เลย์ เออ แล้วก็ตัวแฮนด์นี่มันทำมาประมาณสัก สามพันห้าร้อย ได้ เอ้ย สองพันห้าร้อย นะครับ ประมาณ สองพันห้าร้อย หรือ สองพัน นี่แหละ จำไม่ได้ละ นะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะ เป็นไฟเลี้ยวเล็กนะครับ ไฟเลี้ยวเล็ก แต่จริงๆอยากได้แบบกลมนะ ก็จะกลับไปเปลี่ยนเป็นแบบกลมนะครับ ตัวนี้ แปดร้อย บาทนะครับ จากร้าน โอ เค Easy Shop เหมือนเดิม นะฮะ มีอะไรอีกที่เปลี่ยนไป โอ้โห นี่เลยนะครับ พักเท้าแบบ forward foot forward นะครับ forward control นะครับ เป็นแบบยืดไปด้านหน้านะครับ สรีระการขี่นะมันก็สบายมากขึ้น นะครับ ตัวนี้นะฮะ ของจริง สามพันห้าร้อย โอเค Easy Shop อีกแล้ว ตัวนี้ Shopee ครับ เป็นพักเท้าคนซ้อนนะครับ ที่จะมาวางอยู่ข้างหลัง ซึ่งระยะมันก็ ใกล้ๆกัน แล้วมันก็ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ถอดอันเดิมออกนะครับ คนซ้อนก็จะสบายขึ้น นะฮะ ด้านนี้ก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้โดนไปประมาณพัน เออ เก้าร้อยกว่าบาทนะครับ มีส่วนลดด้วย จริงๆมันพันกว่าบาท แต่ว่ามีส่วนลด ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้า ห้าจุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับ เป็นทรงแบบของ ฮาร์เลย์ นะฮะ พร้อมขายึด ตรงนี้ทำที่ร้าน Jesus Motor หรืออะไรสักอย่างนะครับ ผมมีคลิปขี่รถไปอยู่นะฮะ ตัวนี้แต่ว่าตัวเนี้ยคือคือขาจับผมไปทำที่ร้านนะครับ ให้ร้านติดตั้งให้ เดินสายไฟให้เข้าไปในถังน้ำมันนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวไฟหน้าเนี่ยผมสั่งจาก Shopee นะครับ พันห้าร้อย กว่าบาท และก็ตัวนี้นะฮะ เรือนไมล์แบบย้ายมาข้างหน้านะครับ จะเห็นว่ามันย้ายมาเนาะ เวลามองก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เลย นะฮะ ตัวนี้เป็นขาจับยึดมาจากร้านโต๊ดโมโตดีไซน์นะครับ พันสองร้อย บาท อีกแล้ว มีตรงไหนอีก ในรถมีอะไรเปลี่ยนไปอีกไหมอ๋อ นี่ ทับทิมนะครับ สั่งมาจาก Shopee เหมือนกันนะครับ ย้ายจากเอาทับทิมเดิมออกนะครับ แล้วก็มาใส่อันนี้แทน ตัวนี้ไม่ถึงร้อยนะครับ ใน Shopee มีสองข้างเลย มีสองข้างเลยนะครับ รถผมเนี่ยพยายามจะแต่งให้มันคล้ายๆกับพวกแบบ เอ่อ Street Bob ผมชอบ Street Bob มากนะครับ ก็เลยออกมาเป็นทรงประมาณนี้ แล้วก็พิงหลัง ผมจะไม่ได้รีวิวเนาะ ก่อนอันนี้เราไม่ได้ถ่ายกันเลย พิงหลังคนซ้อนนะครับ จาก โอ เค ซี Shop เหมือนเดิม ตัวนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันอยู่ประมาณนี้ นะครับ จากหมุดเดิม แต่ผมย้าย ย้ายหมุด ย้าย ย้ายเหยียบเข้าไปครับ ให้มันแบบ ประชิดตัวเบาะไม้สุด เพราะก่อนอันนี้มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็โดนไปประมาณ สองพันสองร้อย แล้วก็ย้ายทะเบียนนะครับ ตัวย้ายทะเบียน ย้ายมาไว้ด้านบนนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นทะเบียนข้างนะของเรา เราย้ายออกมาเป็นทะเบียนติดด้านบนนะครับ จะเป็นทรงประมาณนี้ อ่า โอ้โห ตัวเอ้ยตัวตัวนั้นมันประมาณสักสามร้อยกว่าบาทหรือห้าร้อยกว่าบาทได้แหละ ที่มันแบบทำตัวยึดครับ ทำตัวยึดข้างหลังแบบนี้ อือหือ มีเหล็กไหมทั้งรถ อืม เท่าที่ดูก็ไม่น่าจะเหลือแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็จะมาติดตามไปกันเรื่อยๆนะครับ ว่าเราจะมีอะไรมาใหม่อีกไหมนะครับ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับผม